Lock Out Tag Out ระบบความปลอดภัยที่คุณต้องรู้ เคยคิดไหมว่าแค่พลั้งพลาดเล็กน้อยกับเครื่องจักรอาจก่อให้เกิดอุบัติเหตุครั้งใหญ่ Lock Out Tag Out หรือการตัดแยกพลังงานเป็นกระบวนการสำคัญที่ช่วยป้องกันอันตรายจากพลังงานระหว่างซ่อมบำรุงเครื่องจักรโดยการล็อกพลังงาน และแขวนป้ายเตือนเพื่อป้องกันการใช้งานโดยไม่ได้ตั้งใจ ไม่ใช่ว่าใครก็ทำได้ ผู้ที่จะทำการตัดแยกพลังงานต้องผ่านการอบรม เพื่อให้มีความชำนาญในกระบวนการนี้ โดยเฉพาะการฝึกอบรมจะช่วยเพิ่มความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์ล็อก และป้ายรวมถึงการประเมินความเสี่ยง เพื่อปฏิบัติได้อย่างปลอดภัย เมื่อบริษัทใช้อุปกรณ์โลโท อย่างเหมาะสม จะช่วยลดอุบัติเหตุ ลดความเสียหายของเครื่องจักรและเสริมสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัย ในที่ทำงานนี่ไม่ใช่แค่การปฏิบัติตามกฎหมาย แต่คือการดูแลชีวิตของพนักงาน และเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน เรียนรู้และนำระบบ Lock Out Tag Out มาใช้ในบริษัทของคุณทันที อย่าเสี่ยงกับอุบัติเหตุที่ป้องกันได้ เพราะความปลอดภัยของพนักงานเริ่มต้นที่คุณ